สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะเอารถออกไป warm up นะครับ รถได้จอดมาเป็นเวลานานมาก เนื่องจาก ฝนตกเลยไม่ได้ขี่ไปไหนเลย จอดอยู่น่าประมาณ เกือบเดือนได้ ก็เราลองสตาร์ทรถดูก็ติดปกตินะ ทีแรกก็กลัวๆเหมือนกันกลัวไม่ติดกลัวรถมีปัญหาเนื่องจากจอดมานานจริงๆเลย เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาคือฝนตกทุกวันไม่ได้เอาออก เราก็ดูเช็ครถเหมือนกันนะ ก็เห็นน็อตบางตัวเนี่ยขึ้นสนิมละ ก็เลยเป็นห่วงก็เลยภายในไม่รู้มันเป็นสนิมด้วยเปล่าก็เลยต้องรีบออกมาใช้งานนะครับ ตรงนี้เราพาออกมาใช้ส่งของนะครับ ไปส่งของแถวเดอะสตรีทรัชดาใกล้ๆครับ ตรงนี้เป็นด้านหลังของเดอะสตรีทรัชดานะเราเข้าทางตรง ได้เฉพาะมอเตอร์ไซค์นะครับ รถยนต์ต้องไปด้านใน เวลามาส่งของเนี่ยเราก็สามารถมาจอดตรง หน้าบริษัทขนส่งได้เลยนะครับ จอดแป๊บๆที่ยามก็ไม่ว่า แต่ว่าถ้าจอดนานๆต้องไปจอดในที่จอดนะครับ อันนี้เราก็ไปส่งในขนส่งแฟลต
อันนี้ส่งคืนต้องสแกนป่ะครับ ของ Lazada เขาให้มาแค่นี้ครับ บาร์โค้ดแค่นี้ วางไว้นี่นะ
พี่เป็นแก๊ปใช่ไหม พี่มาส่งให้ลูกค้าใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค
ก็ส่งเรียบร้อยครับ ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานนิดหน่อย แล้วก็ ไป จุดต่อไป จุดที่2ก็คือ ไปซื้อ ส้มตำนะครับ
พอจะเดินก็จะไปเนี่ย
นี้พอดีเราเดินออกมา เราก็จะข้ามถนน ทางพี่แท็กซี่ก็จอด พอเราจะข้ามพี่แท็กซี่ก็ไปนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติไม่มีอะไรครับ เราก็ ขับ ขี่กลับมาทางเดิมด้านหลัง แล้วก็ไปออกตรง แถวห้วยขวางครับ ตรงนี้จะเป็นซอยนาทองนะครับ ก็คือว่ารัชดาแยก 7ก็วิ่งตรงไปจะออกห้วยขวางได้นะครับ ด้านหน้าเราก็จะเป็น ตรง ตลาดห้วยขวางนะครับ แล้วเราก็หรือว่าตรงนี้เขาเรียกว่าหอนาฬิกาเราเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา ก็เลี้ยวขวาไปนะครับ พอวิ่งตรงไปจนสุดแล้วก็ถ้าเลี้ยวขวาอีกทีก็จะเป็นตลาดห้วยขวางเลยก็เลี้ยวซ้ายวิ่งไปทางหอการค้าด้านหลังนะครับ ก็ตรงนี้วิ่งตรงไปยาวๆเส้นนี้ก็จะมีร้านส้มตำหลายร้านเหมือนกัน เราก็มาเลือกกินร้านนี้
กลับบ้าน
มีตำข้าวโพดเหรอครับ
นี่ครับผม
เอา
ตำข้าวโพดตำแซลมอนตำไหลบัว ตำไทยตกหมูต้มแซ่บเห็ดฟางคอหมูย่างตำข้าวโพดกลับบ้าน
ก็รวมแล้วอยู่ที่ประมาณ 300 บาทนะครับ ส้มตำคอหมูย่างตำข้าวโพด แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ย้อนกลับมาทางเดิม ก็ เข้ามาตลาดห้วยขวางเหมือนเดิม พอถึงทางแยกด้านหน้าเราก็เลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ ก็แยกนี้เราก็เลี้ยวขวากลับทางเดิมที่เรามาเมื่อกี้นะครับ แล้วตรง ที่เมื่อกี้เราบอกหอนาฬิกาเนี่ยก็มีร้านไก่ทอด ก็จะมีอยู่ ร้านหนึ่งสองร้านนะครับ แต่ว่าเรามาเลือกร้านนี้ครับเนื่องจากว่า เขาให้ของทอดเยอะ ก็ได้ขับขี่วอร์มรถแล้วก็ไม่พบอาการอะไรนะครับ การบิดการเร่งการอะไรต่างๆระบบเบรกต่างๆอะไรต่างๆ ก็ดูปกติดีนะครับ โอเคพร้อมออกทริปต่อไปนะครับผม ก็เรียบร้อยครับ การวอร์มรถของเราก็ได้ส้มตำมากินนะครับ อันนี้หน้าตาส้มตำนะครับ แล้วก็อันนี้ อะไรเนี่ย คอหมูย่างน้ำตกครับ แล้วก็อันนี้ตำข้าวโพด แล้วก็อันนี้คอหมูย่าง แล้วก็อันนี้ซุปเห็ด แล้วก็อันนี้ไก่ทอด เราพอดีมันหมดนะครับไอ้ของเจียว โอเคขอบคุณมากที่ติดตามชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวเราจะมี คลิปทริปมันๆออกต่อนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ